There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. Our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving.
น้ำหนัก 59.8.9 เก่งมากเลย 3 ใบ ตอนนี้เช็คอินอยู่ค่ะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว เก็บของอยู่ เรือของเรา สบายมาก ตอนนี้รอคิวที่แถวอินเทอร์เน็ตเช็คอินเพื่อเข้า อาจจะได้เข้าก่อน ตอนนี้เวลา5 โมง อีก5 นาที5 โมง สุรชัยก็ท้องไส้ปั่นป่วนนิดนึง เพลินๆคัดรูปไป ตอนนี้แถว First เข้าก่อน Thank you. ตอนนี้เข้าเครื่องมาแล้ว กำลังเข้าเครื่อง Hi สวัสดีค่ะ ไม่ออก เซ็งนิดหน่อยเพราะว่าที่นั่งติดปีก เห็นวิวนิดเดียว แต่อาหารน่ากินมาก ก็มีแกงพะแนง สุรชัยบ่นอยากกินอยู่ ส่วนอีกเมนูหนึ่งคือข้าวนึ่งซอสแบบญี่ปุ่นคงคิดว่าคนกลับจากตรงนี้คงไม่เอาอะ คราวที่แล้วฮ่องกงก็กินข้าวผัดกะเพราอร่อยมากไข่ดาว สุรชัยเครียดนิดหน่อยกินยาไปแล้วสัก20 นาที ตอนนี้รอเครื่อง take off
Star Alliance together with ANA, Captain Sin, In-Flight Manager Ching Chai, Air Purser Suresi, and all the crew would like to welcome you on board the Royal Kids Service Flight TG677 to Bangkok. The flight time to Suvarnabhumi Airport will be 7 hours and 10 minutes. Please be informed that Thai Airways is non-smoking airline. On this flight,
ใช้ เวลาบิน 7 ชั่วโมง
dinner will be served.
10 นาที
We will not serve alcohol to passengers under the age of 18 and those who appear intoxicated.
เขาย้ำ ว่าอย่างนี้ ขึ้นแล้ว เบาหวิวเลย ตอนนี้เครื่องขึ้นมาได้สัก 4-5 นาทีแล้ว แต่ว่ากัปตันยังไม่สั่งปลดล็อกเข็มขัด สั่งพอดี เดี๋ยวได้กินข้าวแล้ว สุรชัยไม่มี โอเค เดี๋ยวได้กินข้าวแล้วนะคะ มีหนังน่าดูหลายอัน แล้วก็มีเกมด้วย สุรชัยลองหาถั่ว หลังจากเครื่องขึ้นแล้วก็อาการดีขึ้นนิดหน่อย อันนี้โรคกลัวเครื่องขึ้น แต่ว่าข้าพเจ้ากลัวเครื่องลง
สภาพอากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิขณะนี้มีเมฆเป็นบางส่วนครับ อุณหภูมิโดยประมาณ 33 องศาเซลเซียส เท่ากับ 92 องศาฟาเรนไฮต์ แต่ผมจะรายงานสภาพอากาศล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เครื่องบินจะลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับ ผมและเรือทุกคนมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้บริการท่านผู้โดยสารทุกท่าน และหวังว่าท่านคงได้รับความสะดวกสบายจากบริการเครื่องหลวงของบริษัทการบินไทย ขอบคุณครับ Good evening, ladies and gentlemen. This is your pilot speaking on behalf of Thai
ตอนนี้สุรชัยกำลังสนุกกับเครื่องเล่นใหม่ คุยกันผ่าน จอที่นั่ง ถั่วส่วนตัว มีกระรอกด้วยน่ารัก ไปละเดี๋ยวเตรียมกินข้าวง่วงนอนมากเลย ตอนนี้เวลา 6:25 เขาบอกว่าเราจะบินทั้งหมด7 โมง เอ้ย 7 ชั่วโมง 10 นาที ไปถึงไทย 4 ทุ่มนิดๆ อาหารมาแล้ว วันนี้เป็น พะแนงไก่ น่ากินมาก คิดถึงอาหารไทยใช่ไหม คิดถึงอาหารไทยใช่ไหม <laughs> เบอร์ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ข้าวติดปาก อร่อยไหม นี่ของข้าพเจ้า ก็อันนี้เป็นปลา ปลาแบบญี่ปุ่น คัสตาร์ด แล้วก็ข้าว น่ากินมาก โอเค เราไปกินข้าวแล้วนะครับ บ๊ายบาย กินไวน์แดง <coughs> เอาให้กรุบกรุบ มื้อนี้อร่อยไหมครับ กินแบบเบอร์เบอร์ครับ อ้าว กินอะไรต่อล่ะ ของเรา เอาคะแนนไก่กับไวน์แดงอ๋อ กินน้ำแอปเปิ้ล อร่อยมากดูสภาพ อร่อยมาก เดี๋ยวจะกินขนมต่อแล้ว ตอนแรกนึกว่าอิ่มแล้ว อ๋อ กักเอาไปกินกับไวน์เหรอ ตอนนี้เวลา ญี่ปุ่นนะ กินข้าว เดี๋ยวได้นอนพัก เพราะว่าจะไปถึงเมืองไทยอ่ะ ตี 1เวลาญี่ปุ่นก็อีกเป็นอีกนานเลย ฮะ ไอจนเกรงใจคนอื่น ตอนนี้เวลากี่โมง ทุ่มจะครึ่ง ทุ่มครึ่ง ตอนนี้เวลากำลังจะทุ่มครึ่ง สุรชัยกินข้าวเสร็จ ดื่มไวน์กินถั่ว แล้วก็นั่งชมภาพยนตร์ ออกเดินทางมาแล้ว ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง เครื่องก็ดับไฟ ให้พักผ่อน ถ่ายอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ เครื่องสั่นเล็กน้อย เพราะว่าอากาศแปรปรวน ของเราก็กำลังนั่งดูซีรีส์ คนอื่นเขาก็ดูทีวี สุรชัยหงุดหงิดถอดเสื้อ จะมึนงง ถอดเสื้อไม่ออก ถอดเสื้อไม่ได้หงุดหงิด โมโหโมโห ตอนนี้เวลา สองทุ่ม 45 นาที สุรชัยนอนไปตั้งแต่ประมาณ ทุ่มครึ่งหลังกินข้าว ก็ตอนนี้บินมาถึง ตรงนี้ในจอภาพ ก็คืออีกประมาณ4 ชั่วโมงกว่าถึงจะถึง สุวรรณภูมิ ก็บรรยากาศก็ บินเรียบร้อยดี ก็จะมีสั่นนิดหน่อยเวลา ผ่านกลุ่มเมฆ ตอนนี้ 3 ทุ่มตรง เราบินมาถึง เลยไทเปละ 3 ทุ่มตรงเวลาญี่ปุ่นนะ ก็ใช้เวลาอีก 3 ชั่วโมงกับ4 ชั่วโมงจะถึง ใช้เวลาอีกเวลา 4 ทุ่ม 45 เป็นเวลาของญี่ปุ่น สุรไทยนอนตั้งแต่ ทุ่มครึ่งของญี่ปุ่น นอนยาวเลย ก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำด้วย นอนหลับสบาย ตอนนี้เรามาถึง จะเข้าดานัง
7 องศาเซลเซียส หรือเท่ากับ 81 องศาฟาเรนไฮต์ หวังว่าท่านผู้โดยสารคงจะได้รับความสะดวกสบาย จากบริการเครื่องด่วนของบริษัทการบินไทย ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen, your pilot speaking. We will start descent shortly and expect to land at Suvarnabhumi Airport in next 35 minutes from now. And that will be 15 minutes to 11 p.m. 15 minutes to 11 p.m. The weather report right now at Suvarnabhumi, partly cloudy sky with ground temperature 27 degrees Celsius or 81 degrees Fahrenheit. I do hope you're comfortable and enjoy with Royal Orchid.
Or advanced flight services. The local time is now a quarter past 10 p.m. For safety reasons, all electronic devices, including personal โปรดเก็บความภาพข้างที่นั่งพร้อมอุปกรณ์ควบคุมให้เรียบร้อยและเก็บที่วางเท้าด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, please return to your seat, fasten your seat belt, put your seat back upright, hold your table and
皆様、当 機は最終の着陸態勢に入っております。お倒しになりましたお座席のお手、お使いになりましたテーブルを元のまっすぐの位置までお戻しください。
For landing.
ว้าว ว้าว อู้เบรกฟูเบรกนิ่มเลย
Cross check.
毎回あれなんだよ。気がしてダメで、もうやめようかと思って。もう目覚まし時計には使えるから。
2万ドル以下。そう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 。
ถึงแล้วปอดโอ้โหอากาศร้อน อากาศร้อนต้อนรับ เป็นไงมั่ง กัปตันลงนิ่มๆนะ โอ้ยนิ่มออกไปเทียบดูกับคลิปอื่นได้เลย คลิปนี้นิ่มมาก รอบที่แล้วดิ สั่น เครื่อง A380 เป็นอย่างนี้ ลองไปดู A380 รอบที่แล้วดิ เสียงดังกว่านี้มีเครื่องแบบเบิ้ลกลางอากาศด้วยแล้วน่ากลัวของจริง
แล้วนะ เดี๋ยวเรียกเด็กเลย หนึ่งสอง เปิดเลย
เข้าไปไงเกงขาดพอดี
ไม่ขาดหรอก ไอ้ซุปล่ามแล้ว
เอาโย้ย โอ้ยโย้ย น้ำหนัก โอ้ย อาจารย์อาจารย์เจ๊เจ๊ เอาโอ้ เย้ไม่อ้วนขึ้นนะ โอ้ยอ๋อยังอ่ะ เกงขาดพอดี โอ้ฮัลโหล กินกันใหญ่เลยไก่ญี่ปุ่นอร่อยค่ะ น้อยหนาอร่อยค่ะอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะกินไก่ญี่ปุ่นโอ้โหข้าวจะหมดแล้วค่ะไก่ญี่ปุ่นของลุง นี่วันที่ 14 มกราคม จริงๆกลับมาจากญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ 12 มกราคมตอน 5 ทุ่ม แต่ว่าไม่มีแรงจะเก็บกระเป๋าแยกกระเป๋าอะไรเลย ก็เลยเพิ่งจะได้ทำวันนี้วันที่ 14 อันนี้คือภาพถ่ายของที่ซื้อมาบางส่วน ก็จะเป็นของที่เอามาฝากแล้วก็เอามากินกันเอง ที่ไม่อยู่ในภาพก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่ใช้เลยก็เอาไปซัก แล้วก็มีของกินบางส่วนก็แช่ตู้เย็นไว้ อันนี้คือรองเท้าคู่โปรด Asics 2คู่ที่เฮียซื้อมา แล้วก็จะเป็นที่เยอะๆก็จะเป็นกาแฟ เพราะว่าถูกมาก อันนี้ส่วนมากจะเป็นของเราไว้ใช้เองนั่นแหละ แล้วก็มีเฮียก็ไปฝากน้องๆที่ออฟฟิศ โอเค แค่นี้นะครับ อ๋อ อีกอันนึง อันนี้ดีใจมากคือแว่นสายตา เพราะว่าไม่ได้ตัดมาเป็นแบบ 20 กว่าปีแล้วอะ25 ปีได้ไม่ได้ตัดแว่นใหม่ อันนี้คือพี่เก๋แนะนำให้ไปตัดที่นู่นราคา 1,800 ได้แว่นสายตาเลนส์ multi-coat ด้วยถูกมาก โอเค แค่นี้นะคะ
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって思ってた、恐れてた。だけどあれ、なんか違うかも。千里の道も一歩から。石のように硬いそんな意志で、塵も積もれば大和なでしこ。死ぬ気で、いや死ぬ気で。ふわふわりふわふわり、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ浮かぶ。ふわふわりふわふわり、あなたが笑っている、それだけで笑顔になる。神様ありがとう。運命のいたずらでも巡り会えたことが幸せなの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。そうそんなんじゃやだねえ、そんなんじゃまだ私のこと見ててね、ずっとずっと。私の中のあなたほどあなたの中の私の存在はまだまだ大きくないことも分かってるけれど、今この同じ瞬間共有してる時間、塵も積もれば大和なでしこ、略してちりつも大和なでこ。クラクラリクラクラリ、あなたを見上げたらそれだけで眩しすぎて。クラクラリクラクラにあなたを思っている、それだけで溶けてしまう。神様ありがとう。運命のいたずらかも。巡り会えたことが幸せなの。